สวัสดีจ้า
หนูยังไม่ได้เปิดกล้อง
อ่ะอันนี้คือตอนอาทิตย์ที่แล้วพี่มาเจอเพื่อนที่เขาเดิน Nordic Walking ปกติเขาไม่เคยเดินแถวเนี้ยนะ
อ๋อ
ทีนี้พี่ก็ขี่ปั่นจักรยานมาเห็นไหมปั่นจักรยานมาจ๊ะเอกันตรงเนี้ยนะเขาดีอกดีใจมากเลย แต่ก็โอเคนะนะรถกำลังเลี้ยวตรงนี้เราก็หนีไป
ถ่ายเลย
ตามเรื่อง
ก็นั่นแหละ จะไม่ต้องจับกันกับกัน
จ้ะ
เพราะว่าจะได้ไม่เห็น
สวัสดีจ้ารายงานข่าวสาวบอพรานวันนี้ก็ เอ่อมาเดินอยู่ที่ยังอยู่ที่เยอรมัน
มาเดินกับพี่ La-or ค่ะ
จ้ะวันนี้ยูทูบเบอร์ของเราคือ
พี่ไปทางนู้นดิจักรยานมา
โค้ช โค้ชเพนเขามามานี่มานี่
นู่นเห็นปะ
<laughs> เราเริ่มจะทะเลาะกันอีกแล้วค่ะ โอ้ยฉันนี่ก็ไม่เข้าใจหรอกเลยว่า ชีวิตฉันนี่ควรจะแบบไหนดี <laughs> มันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละเนาะเขาน่ะไม่เอาเขาไม่เอาคนแต่ฉันเนี่ยเอาคน <laughs> เขาเอาวิว <laughs> แต่เราจะเอาภาษาเดียวกันนี่แหละ
ก็
คือว่า วันนี้
พรุ่งนี้พี่จะไปเอ่อ
อืม วันก่อนวันก่อนก่อน วันก่อนแล้วก็มีงานเลี้ยงนะ
อ๋อทำบุญ
ขึ้นบ้านใหม่ที่บ้านครูออแล้วก็
ก็วันก่อนก็ทำคลิปแล้วไง
ก็ทำแล้ว แต่ว่านี่ก็เล่าอีกว่า
นะ
เออโค้ชเพนเขาก็มาให้กำลังใจครูอออีกวันหนึ่ง
จ้ะ
นะ ขอบคุณหลายหลาย มาให้กำลังใจซะแล้วก็ ก็มา พากันมาเดิน ยังมีเวลา ครูออยังไม่ได้จัดกระเป๋าเลยจะไปสวิตเซอร์แลนด์จ้ะ
แต่ว่าจะไปหาหมอก่อน
วันนี้อยู่เยอรมนีพรุ่งนี้ไปสวิตเซอร์แลนด์วันนี้จะพาโค้ชเพนมาเที่ยว หาหมอ <laughs> คือครูออเนี่ยขอ ขอใบรับรองแพทย์ เอาไปนวดหลังเจ็บหลังคนเฒ่าเนาะ
นะ
อืมเฒ่าแล้วเจ็ดสิบปีหน้าสิบเจ็ด
ปีหน้าสิบเจ็ดเหรอ
<laughs> จ้าปีหน้าสิบเจ็ดปีนี้
วันนี้อยู่เยอรมัน
วันนี้อยู่เจ็ดสิบปีนี้อยู่เยอรมันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็จะไปสวิตเซอร์แลนด์อีกแล้ว
สวิตเซอร์แลนด์ ก็มีเพื่อนที่โน่น ก็เตรียมทำอาหารสวิตเซอร์แลนด์พวกเออ
เขาเชิญไปใช่ไหมพี่
เขาเขาชวนชวนเราเราก็ไปนะเออ
รถกำลังจะถอยหลัง
เออก็ถอยให้เขาถอยมา เราก็ไปเราตามเนี่ยนะนี่นี่คือร้านหมอด้วยจ้ะ
รถหน้ารถหลังนะพี่
จ้ะรถหลังกับอะไรหลังกับหลังหนากับหนาเนาะนี่ นี่ โค้ชของฉันก็กลัวเลย
ต้องระวัง
แต่ฉันไม่กลัวหรอกเด้อฉันก็ ฉันกลัวกันเลย กลัวไม่ได้มาอ่ะ
ต้องเฝ้าระวัง
อ่ะเฝ้าแล้วว่าอันนี้นี่คือร้านหมอนี่ดูอะ
เอาถึงแล้วเหรอ
นี่มันจอดอะไรนี่นี่ร้านหมอนี่
ถึงแล้วเหรอ
เอาถึงแล้วเหรอนี่
โอ้ยทำไมเร็วจัง
อ่ะ ก็ก็ยังว่าห้านาทีสิบนาทีเนี่ยฉันก็มานี่คือร้านหมอมาเอาใบรับรองแพทย์แค่นั้นเองเอาไปนวด
แล้วก็
ไปนวดไปนวดเห็นปะ
ให้หนูเข้าไปด้วยไหม
เอออ่ะเดี๋ยวนี้อ่ะอ่ะ
เจอกันจ้า
อ่ะอ่ะนะนะ
ไปทำ
มาเอาใบรับรองแพทย์ด้วยจ้ะเธอไม่ได้เป็นอะไรมากมายหรอกก็ยังเป็นเจ็ดสิบปีคือเก่าแหละปีหน้าสิบเจ็ดเด้อสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บาย